สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆนะครับมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยแล้ววันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับศึกจิตเมืองนนท์นะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์นะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์ในสัปดาห์นี้นะครับมีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับอาจมีการสับเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงนะครับเพชรมงคลวอมวยไทยจอมบึงนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงนะครับชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยางดำพุ่มพันม่วงพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกมีการปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับโดยที่ฝ่ายแดงครับก้องชัยชนายดอนเมืองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินฉลามดำนายกวิทย์ทุ่งสงนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ แล้วก็มาถึงคู่เอกนำรายการนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนกันด้วยนะครับโดยที่ฝ่ายแดงก็คือดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่แลมโบ้เล็กต่อโยธาพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับ ข้อมวยห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังนะครับมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับอยู่ที่มวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์นะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับทำการแข่งขันณเวทีอตกสามจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ทำทานทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกนะครับให้แฟนมวยได้รับชมกันนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งนี่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมงคลวอมวยไทยจอมบึงนะครับหรือว่าเม็ดเพชรนำชัยสิทธิอิติสุกโตนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์บอลสิทธิยอดธงหรือว่าสิทธิชอนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมงคลนี่นักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัยยี่สิบสามปีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่วอมวยไทยจอมบึงนะครับโดยมีดรสำราญสุขแสวงนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนะครับดักสาดแข้งขวางหน้าแทงหลักเหลี่ยมดีศอกคมศอกแรงอาวุธเร็วนะครับเชิงชกฉลาดนะครับแล้วก็ฟอร์มนี่ถือว่าไม่ธรรมดาด้วยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเพชรมงคลก็มีชนะน็อกยกสามนะครับสายฟ้าตันเจริญขนส่งนะครับที่บูอารีนา หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนยอดนักรบแอดสันป่าตองที่นนทบุรีนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้น็อกยกสี่ให้กับโจเซฟพุ่มพันธ์ม่วงที่ตะวันนานะครับวันนั้นแพ้ความใหญ่นะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะไปถึงสองแพ้เพียงแค่หนึ่งไฟเท่านั้นเองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์บอลเป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีนะครับวัยสิบเก้าปีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับโดยมีเซเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเกียรติพิรุณแทนทรัพย์เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยดักเตะดักต่อยตีนหน้าแรงนะครับศอกคมอาวุธเร็วนะครับหลักเหลี่ยมดีแต่ว่าฟอร์มหลังๆนี่ถือว่ามีสะดุดสะดุดอยู่นะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้คะแนนทรงชนะทอแสงเทียนน้อยที่ลุมพินีแพ้คะแนนบินลาดินสิทธชาตีที่บูอารีนานะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับบินลาดิน สิทธชาตีที่บูอารีนาอีกครั้งนะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับวันนี้ก็หมายมั่นปั้นมืออย่างเต็มที่นะครับที่จะมาแจ้งเกิดที่เวทีแห่งนี้นะครับเรื่องการเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ เทียบกันที่ฟอร์มนะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมงคลนี่ดูจะได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับสามฟอร์มหลังนี้ชนะไปถึงสองแพ้เพียงแค่หนึ่งไฟต์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่สามฟอร์มหลังนี่แพ้รวดทั้งสามไฟต์เลยนะครับยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแต่ว่าพอดูรายละเอียดเข้าไปข้างในนะครับนักมวยที่เจ้าซุปเปอร์บอลแพ้มานี่ยกตัวอย่างก็บิลาดินสิทธชาตีนะครับก็ถือว่าชื่อมวยดีๆทั้งนั้นนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้บิลาดินนี่ก็ขึ้นชั้นไปเอาชนะไอ้เจ้ากุมารเงินจิตเมืองนนท์มาแล้วนะครับมองดูแล้วการผ่านมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์บอลดูได้เปรียบนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะแพ้มาแต่ว่าการผ่านมวยดูได้เปรียบนะครับฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าทางด้านซุปเปอร์บอลนะครับน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรมงคลวอมวยไทยจอมบึงไปได้แบบสนุกแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธง ส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วนะครับหรือว่าบ้านเจริญสุขนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยางดำพุ่มพันม่วงนะครับหรือว่าสอทอเหี่ยวบางแสนพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงชาติพิชิตก็นักชกจากจังหวัดนครราชสีมานะครับวัย ยี่สิบสอง ปีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจต้อยแปดริ้วนะครับอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับโดยมีสสสชัยวัฒน์นะครับเป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับหรือว่าสสต้อยแปดริ้วนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเตะต่อยแรงนะครับปั้มตีแข็งแรงบู๊ดุดันศอกสวนอันตรายเลยนะครับเป็นมวยเพศเตี้ยสั้นหนาตันอาวุธหนักแรงนะครับเปิดเกมชวนทะเลาะมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับบู๊ดุดันหัวจิตหัวใจเกินร้อยกาแลกกาสวนนะครับสามฟอร์มหลังนี้ก็มีเสมอดิโอนาต้าแสงมรกตที่บูอารีนานะครับหลังจากนั้นนะครับก็ชนะคะแนนดิโอนาต้าแสงมรกตที่บูอารีนานะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนให้กับนินมังกรอสบายแท้ที่บูอารีนานะครับสามฟอร์มหลังนี้เสมอหนึ่งชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยางดำ ก็นักชกจากจังหวัดตากนะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่โชควิทยานะครับโดยมีพันตำรวจโทสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็อัดฉีดก่อนชกนะครับเป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดหนักแรงนะครับศอกคมต้นๆนี้ถือว่าอันตรายเลยนะครับฟอร์มสดด้วยอาวุธหนักแรงเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกนะครับช่วงหลังๆนี่สี่ฟอร์มสุดท้ายนี่สดเหลือหลายนะครับอย่างสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินยางดำนะครับมีชนะคะแนนคมกิจอขวัญทองนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นมาแทนทั้งคู่นะครับแต่ก็ไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนอองซานเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับที่เวทีรังสิตนะครับล่าสุดนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มสวยอีกหนึ่งไฟต์นะครับชนะคะแนนยอดมงคลปอเพชรไข่แก้วที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้งสามไฟต์นะครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับสี่ฟอร์มสุดท้ายนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินยางดำนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับฟอร์มสดร่างกายดีชกสม่ำเสมอด้วยนะครับดูว่าทางด้านยางดำเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอและเป็นประจำมากกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงชาติพิชิตนี่ไฟสุดท้ายที่แพ้คะแนนนินมงคลอสบายแท้นี่เดือนธันวาปีหกสามเลยนะครับปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็เรือเวทีไปเท่ากับมาขึ้นชกในวันนี้ในในสัปดาห์นี้ก็เท่ากับว่าเรือเวทีไปถึงสิบเอ็ดเดือนเลยนะครับก็การเลือเวทีไปนานๆน่าจะมีผลกับการยืนระยะท้ายๆหรือเปล่านะครับก็ต้องดูการชกประกอบนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินยางดำนี่เคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดเหลือหลายเลยสี่ฟอร์มหลังชนะรวดเลยนะฮะนะครับฉะนั้นร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบแล้วก็มองมาที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยางดำพุ่มพันม่วงนะครับฟอร์มสดร่างกายดีเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอมากกว่านะครับวันนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นนักมวยที่มีอาวุธหนักแรงมีวินาทีทองด้วยนะครับเข้าก่อนนี่ได้เปรียบลุ้นกินเต็มลุ้นได้ทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวเลยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยางดำพุ่มพันม่วง ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือก้องชัยชไหนดอนเมืองนะครับหรือว่าก้องสยามทอแสงเทียนน้อยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลามดำนายกวิทย์ทุ่งสงนะครับหรือว่าศูนย์กีฬานาไม้ไผ่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้องชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัยสิบเก้าปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ทอแสงเทียนน้อยนะครับโดยมีทางด้านโมเสสทอแสงเทียนน้อยนะครับซึ่งเป็นบุตรของเดือตู่นะครับ จอมจุมพิษนะครับเดือตู่ที่เสียชีวิตซึ่งเป็นคุณพ่อของทางด้านโมเสสนะครับ ได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ลูกชายนะครับโมเสสทอแสงเทียนน้อยมาดูแลค่ายต่อนะครับแล้วก็มีทางด้านเสี่ยชำนาญบุญจงนะครับหรือว่าชไหนดอนเมืองให้การสนับสนุนทางด้านก้องชัยไว้ด้วยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านก้องชัยนี่เป็นมวยซ้ายนะครับครบเครื่องเลยสูงยาวเข่าแหลมไล่แขนขวางค้ำแทงแรงนะครับศอกสวนอันตรายนะครับหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วนะครับเป็นมวยเพศ เชิงสูงนะครับดักเตะดักแทงครับวงในมีไล่แขนขวางหน้าไปหน้าค้ำเสียบขวางแทงศอกสวนอันตรายนะครับเป็นมวยรูปร่างดีด้วยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ถือว่ายังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับมีแพ้คะแนนซุปเปอร์เล็กนะครับจิตเมืองนนท์ที่นนทบุรีหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนศักดิ์ศรีหนุ่มบางกะดีที่รังสิตนะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกสองให้กับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสามฟอร์มหลังนี่สะดุดทั้งสามไฟต์นะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับฟอร์มถือว่ายังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลามดำเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับวัย ยี่สิบ ปีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์นะครับโดยมีเสี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเกียรติพิรุณแทนทรัพย์เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีทางด้านนายกวิทย์ทุ่งสงให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็มีอัดฉีดก่อนชกเป็นมวยเข่านะครับเปิดเกมตัดแข้งแรงปั้มตีแข็งแรงนะครับเตะนำปั้มตามนะครับบูดุดันเดินปั้มจับตีล็อกลัดมัดตี กล้าแลกกล้าสวนนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าดีกว่านะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูได้เปรียบนะครับสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนแสนเอกหนุ่มบางกะดีที่ฝนจางชลบุรีนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสามมหาเฮงสิทธิ์เพชรรุ่งเรืองที่เวทีลุมพินีล่าสุดนะครับชนะคะแนนส่งชนะต่อบุรีที่บูอารีนาสามฟอร์มหลังนี่แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะไปถึงสองนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลามดำดูว่าฟอร์มดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าชนะไปถึงสองนะครับทางด้านฝ่ายแดงก้องชัยนี่สามฟอร์มสุดท้ายนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้รวดทั้งสามไฟต์นะครับก็ยัง วันนี้ก้องชัยก็หมายมั่นปั้นมือเต็มที่นะครับที่จะมาแจ้งเกิดในนัดนี้เพื่อ เรียกสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเพื่อที่จะเป็นนักมวยแถวหน้าในศึกในสายศึกต่อไปนะครับเพราะว่าก้องชัยเดิมทีก็ชกอยู่แถบศึกวันทรงชัยนะครับวันนี้ มาที่ถิ่นบูอารีนานะครับ แล้วก็ดีกรีนี่แชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับศึก วันทรงชัย ในในในเวทีธนกรสเตเดียมด้วยนะครับศึกเอสแชมป์ S เอส วัน นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ ยอดมวยวันทรงชัยนะครับ ก้องชัยนี่ก็คว้าแชมป์มาแล้วนะครับก็ดีกรีไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ดูจากการผ่านมวยแล้วก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับฟอร์มอาจจะดูเป็นรองก็จริงนะครับแต่ว่าการ การผ่านมวยแล้วก็กระดูกมวยต่างๆนี่มาก่อนแน่นอนนะครับอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงก้องชัยชนายดอนเมืองนะครับแต่ว่าทั้งคู่นี่เป็นนักมวยมาเสริมแทนนะครับแต่ก็มาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่ฉะนั้นฉะนั้นเรื่องการเตรียมตัวความพร้อมนี่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับฟอร์มอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าเรื่องกระดูกมวยเบอร์มวยอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงก้องชัยชนายดอนเมืองนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มหลังๆจะแพ้รวดนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมองว่ากระดูกมวยดูดีกว่าผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่านะครับวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับโดยเอาชนะคะแนนทางด้านฉลามดำนายกวิทย์ทุ่งสงไปได้แบบสนุกเลยนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องชัยชนายดอนเมือง ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าเพชรศรีนินคงชูช่วยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแลมโบ้เล็กต่อโยธานะครับหรือว่าเบิ้มภูดินนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงดวงสมพงษ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัยยี่สิบสามปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีโดยมีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับซอเอสุนทีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเลยนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับวงในขวางหน้าค้ำแทงค้ำเสียบขวางหน้าค้ำแทงแรงนะครับรุนแรงกระดูกบัวกระดูกเบอร์มวยดูได้เปรียบนะครับศอกส่วนอันตรายนะครับผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่านะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะคะแนนเพชรดำไก่ย่างห้าดาวนะครับที่จังหวัดสงขลาที่บ้านเกิดนะครับหลังจากนั้นก็แพ้ลำน้ำมูเล็กออัจฉริยะที่เวทีลุมพินีล่าสุดนี้ชนะคะแนนช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับที่บูอารีนาสามฟอร์มหลังนี่ชนะไปถึงสองนะครับแล้วก็แพ้เพียงแค่หนึ่งไฟต์เท่านั้นเองฟอร์มถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแลมโบ้เล็กนี่นักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับวัยสิบแปดปีก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่พยัคฆ์ภูดินนะครับโดยมีอาจารย์เบิ้มภูดินนะครับวิมลสามารถนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีทางด้านสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทนะครับทีมสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับ เป็นมวยขวานะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแลมโบ้เล็กนี่เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยครบเครื่องเลยนะครับตีนหน้าเร็วอาวุธหนักแรง แข้งแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมอาวุธหลากหลายเลยนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในแข้งนี้ออกได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็รุนแรงหนักหน่วงรุนแรงด้วยนะครับฟอร์มหลังๆนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับไม่ธรรมดานะครับมีชนะคะแนนนนทชัยจิตเมืองนนท์ที่บูอารีนานะครับหลังจากนั้นชนะน็อกยกหนึ่งบาแบ็กฮากี้นักมวยจากประเทศอิหร่านนะครับที่อ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนอเล็กเพชรลุ่งเหลืองนักมวยอิตาลีที่ชลบุรีนะครับสามฟอร์มหลังนี้ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับเรื่องฟอร์มการชกนี่ใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้ก็เป็นนักมวยมาเข้าเสริมมาเข้าเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่ามีรายการชกอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ดึงมาชกเร็วขึ้นเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการ เตรียมตัวความพร้อมนี่ใกล้เคียงกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมากมายนะครับแล้วก็เรื่อง ฟอร์มการชกใกล้เคียงกันด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องกระดูกมวยเบอร์มวยนะครับชื่อชั้นการผ่านมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์มาก่อนนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ สดห้าวหนุ่มสดห้าวร่างกายดีนะครับคู่นี้สีเสื้อดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ ฉะนั้นหน้าเสือดันสู้กันอย่างแน่นอนนะครับทางด้านเป็นมวยในเครือข่ายในสาย ทีมงานของมวยดีวิถีไทยทั้งคู่นะครับฉะนั้นเรื่องบรรยากาศหน้าเสืออะไรต่างๆนะครับถือว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่าวันนี้ผมชอบไปที่กระดูกมวยเบอร์มวยชื่อมวยของทางด้านฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับดูว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะนี่ก็ปะทะมาแล้วนะครับล่าสุดนี่ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนี่ก็ปะทะมาแล้วดูว่า ชื่อมวยของทางด้านฝ่ายแดงดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับมาก่อนนะครับกระดูกเบอร์มวยดูดีกว่านะครับก็วันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านรุ่นน้องอย่างแลมโบ้เล็กต่อโยธาไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับ ฝากไว้อีกครั้งนะครับคอมวยห้ามพลาดแอดมวยดังนะครับมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี นะครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี นะครับและถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง สำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์นะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นการวิเคราะห์ ตามข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาได้นะครับบางครั้งบางทีอาจจะไม่ถูกใจแฟนมวยหลายๆท่านก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็มวยชอบในวันนี้นะครับพอถึงวันชกจริงนี่อาจจะมาไม่ดีมาน้ำหนักเกินหรือว่ามาน้ำหนักขาดหรือว่าการซ้อมสะดุดนะครับมีอาการบาดเจ็บระหว่างการซ้อมก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรตนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงนะครับสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่าว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการอย่าตกนะครับวันนี้ เราคงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ